นะครับคุณปองศรีไม่เป็นไรเอาอีกแล้วฮะนะครับ <laughs> นะครับ นะครับซิกาขานะครับคุณอย่ามาบอกสวัสดีค่ะแซมมีการร้องไห้จำเลยนะครับสอนพระหรือนะครับพระสอนจำเลยนะครับจำเลยมันก็น่าจะสอนพระนะครับมามันก็คงจะบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้น นะครับนะถ้าจำเลยนะครับที่จำเลยที่ว่านะครับมันไม่ยอมตามนะครับที่พระบอกว่าให้บวชให้บวชนะถ้าบวชมันไม่ร้องไห้ไม่ได้ นะในเมื่อร้องไห้ไม่ได้นะครับ FC ก็ไม่สงสารเห็นไหมล่ะ แล้วก็จำเลยนะครับเข้าไปตำหนิพระนะครับ การร้องไห้นะครับมันเหมือนกับการแย่งนะครับเขาเรียกว่าแย่ง FC นะครับแย่ง FC ของจำเลยนะครับแย่ง นะครับอีกน้อยเนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็จะไปเหมือนเนี่ยมุดฮี นะครับมุดฮีก็ไปเยอะนะครับเห็นไหมล่ะ คนดูตอนนี้นะครับมุดฮีนะครับพอๆกับ นะครับช่องของจำเลยทั้งสองช่องเลยนะครับเพอเผลอเยอะกว่าอีกนะครับก็คือมันได้ไปไง นะครับได้แล้วลุงมงคลบอกว่า ลิงขโมยลูกท้อนะครับนะเห็นไหมล่ะ ขโมยไปทีละคนสองคนที่ FC นะครับโอ้จำเลยมีคนผู้ติดตามเยอะอันนั้นเขาไม่กดออกนะครับเห็นไหมล่ะ เขาไม่กดออกแค่นั้นเองนะครับแต่ใจเขาไปแล้ว นะครับหัวใจพวกนี้เขาไปแล้วนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคล Channel ด้วย นะครับ นะครับ 13 นาฬิกากว่าอย่ามาบอกสวัสดีจ้านะครับ พี่เบื้องเองจ้านะครับยิว1412 Channel นะ สวัสดีจ้าพี่เบื้องเองจ้านะครับ 13 นาฬิกาปัทมานะครับแก้วฝายหัวใจ3ดวงขอบคุณมากนะครับปัทมาแก้วฝายคิดถึงลุงมงคลค่ะนะครับเมื่อวานนะครับดูลุงมงคลแป๊บเดียวค่ะ นะ อันนี้ก็2 ชั่วโมงแล้วนะครับ 13:26 ไป 13 แล้วก็ 14 บ่าย 2 โมงนะครับ มันคูดว่าช่องนาแต่กำมังขานนะครับว่า สุธารัตน์ฝากสาครนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับนะ เดี๋ยวออกไปทำธุระ นะครับออกไปทำธุระได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาแล้วนะครับนะ ครับคนเราต้องหาเงินหาทองเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วย นะครับป้าบุหลันนะครับป้ายานะมีช่อง YouTube แล้วนะคะนะครับบุหลันนะครับยิว1412นะครับแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามป้าบุหลันนะครับหรือป้ายานของเรานะครับช่องดีมีสาระนะครับเพจนะครับกลุ่ม FC นะครับทีมทนายประชาชนมาแล้วนะจ๊ะนะครับได้คืนมาแล้วจ้านะครับยิว1412แปะลิงก์ไว้แล้วนะครับนะคุณดวงใจนะครับโอ้นะครับอาเซลโฟนะครับฝากกดติดตามนะครับธงเทงด้วยนะจ๊ะนะครับนะถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามธงเทงนะครับยศพัฒน์นะครับเขาทำนกปีบเขา ครับนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับนะ ทุกคนนะครับที่อยู่ฝั่งจำเลยนะ เป็นการทำธุรกิจทั้งนั้นนะครับ ธุรกิจทั้งนั้นนะครับเนาะ ร้องห่มร้องไห้ การร้องไห้ก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับ จนนะท้ายที่สุดแล้วนะครับ นะครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ต้องเอาไปนะครับ ลองปฏิบัติดูว่าจะมีคนดูเยอะไหม ว่าจะมีคนคอมเมนต์เยอะไหม ว่าจะมีคนเห็นใจเยอะไหมนะครับ เห็นจำเลยทำนะครับ พระอาจารย์ก็ทำบ้างนะครับ จำเลยยังทำได้เลย พระอาจารย์ก็ทำได้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าวัดนะครับ อยากจะวัดบารมีนะครับ วัดบารมีนะครับ ของจำเลยกับระหว่างของพระอาจารย์นะครับ ลุงๆ อ่ะ ทำเสียงกระเซานะครับ บาเล่หน่อยสินะครับ น้อย นะครับนะ น้อย นี่นะครับ นะครับนะ นะครับ ไอ้เจ้าป่วย มึงเนี่ย ไอ้แมงดาปีกหักนะครับ หากินกับผู้หญิงเนี่ยนะครับ วันๆ หลอกแต่ผู้หญิงเนี่ย นะครับ ทุกวันนี้ถ้าไม่มีแม่มึงนะนะครับ มึงไม่มีที่ซุกหัวนอนหรอก ไอ้เจ้าป่วยเอ้ย นะครับ นะครับ หากินกับผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวมันก็ตามมานะครับ ตามมาแล้วนะ นะครับ คุณปองศรีแม่วีระนะครับ ขำขำมาเจ้าปู่นะครับ ว่า นะครับ เจ้าปู่หน้าขำนะครับนะ คุณเจนเจนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลชาแนลด้วยนะครับนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราชมกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นะครับ เริ่มจะหมุนนะ เริ่มจะหมุนนะ